你们大家好 สวัสดีค่ะ เด็กๆ นักเรียนชั้นม สอง ทุกๆ คนนะคะคาบภาษาจีนวันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ จะเป็นหัวข้อใหม่นะคะ เรามาดูการออกเสียงกันนะคะคำว่าเครื่องดื่มนะคะ ก็คือ อินเลี่ยว ยินเลี่ยวนะคะ เครื่องดื่ม มาดูคำแรกนะคะ อาจจะเป็นหลายๆคำที่เด็กๆเคยอ่านเคยฟังหรือเคยได้ยินหรือเคยเรียนมาแล้วนะคะ ถือว่าเป็นการทบทวนคำศัพท์ไปด้วยนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ ผีจิ๋ว ผีจิ๋ว ก็คือเบียร์นะคะ คำต่อมา คาเฟ่ คาเฟ่ กาแฟนะคะ เรียนเสียงคล้ายๆกับ coffee เลยนะคะ ต่อมา เขอเลอ เขอเลอ ก็คือ โคลานั่นเองนะคะ คำนี้ก็ทับศัพท์เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมา ฉา ฉา ฉาก็คือชาหรือว่าน้ำชานั่นเองนะคะ กัวจื้อ กัวจื้อ น้ำผลไม้ หงจิ๋ว หงจิ๋ว ก็คือไวน์แดงนะคะ คำว่าหงตัวนี้ก็คือแดงนั่นเอง ส่วนจิ๋วตัวนี้ก็คือพวกเหล้าเบียร์หรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆนะคะ รวมถึงไวน์ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ จิ๋ว จิ๋ว ออกเสียงเหมือนเลขเก้าในภาษาจีนเลยนะคะ ก็คือเหล้า นะคะ ต่อมา เขือเขือ เขือเขือ ก็คือโกโก้นะคะ ออกเสียงทับศัพท์ไปได้เลยนะคะ ต่อมา จีฮวาฉา จีฮวาฉา จีฮวา ก็คือ ดอกอะไรเอ่ย ดอกเก๊กฮวยอะค่ะ ที่เอามาทำน้ำเก๊กฮวยนะคะ ชา ก็คือน้ำชานั่นเอง ก็คือชาเก๊กฮวย น้ำเก๊กฮวยนั่นเองนะคะ ต่อมา นิ้วไหน นิ้วไหน ก็คือนมวัวนะคะ ต่อมา เจินจูไหนชา เจินจู ก็คือไข่มุกนะคะ ส่วนคำว่าไหนชา คำสองคำนี้นะคะ ก็คือชานมนั่นเองนะคะ เจินจูไหนชา ก็คือชานมไข่มุกนะคะ ด้านล่างนะคะ ส่วนไหน ส่วนไหน ส่วนในที่นี้ก็คือเปรี้ยวนั่นเองนะคะ ส่วนไหนก็คือนมนะคะ ส่วนไหนนมเปรี้ยว ต่อมานะคะเป็นทริคง่ายๆนะคะ เรามาดูฝั่งน้ำผลไม้นะคะ น้ำผลไม้เมื่อก่อนหน้านี้เมื่อกี้เราอ่านไปแล้วนะคะกัวจื้อก็คือน้ำผลไม้แต่ไม่ได้ระบุว่าคือน้ำผลไม้อะไรนะคะ เราซื้อยกตัวอย่างคำนี้นะคะ คำนี้น้ำมะพร้าวนะคะ เยจืเยจืก็คือ มะพร้าวนะคะส่วนคำว่าจือตรงนี้นะคะเหมือนคำว่ากัวจือที่แปลว่าน้ำผลไม้อะค่ะ อันนั้นเป็นน้ำผลไม้โดยรวมแต่ถ้าเราต้องการจะสื่อว่าเป็นน้ำผลไม้อะไรนะคะให้เราใส่ชื่อผลไม้ด้านหน้านะคะและตามด้วยคำว่าจือ นะคะเราก็จะสื่อความหมายได้เลยว่าคือน้ำผลไม้ชนิดใดนะคะ อย่างเช่นคำนี้นะคะหมังกัว หมังกัวก็คือมะม่วงนะคะหมังกัวจื้อก็คือน้ำมะม่วงนั่นเอง ถ้าเป็นน้ำแตงโมนะคะแตงโมก็คือ ซีกวานะคะซีกวาจื้อก็คือน้ำแตงโมนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างอีกอันนึงนะคะทางขวาเรามาดูน้ำผลไม้ปั่นกันบ้างนะคะ เมื่อกี้เราซื้อยกตัวอย่างซีกวาไปใช่ไหมคะดูข้อนี้นะคะ ซีกวา ปิงซา คำว่าปิงซาเนี่ยก็คือประเภทปั่นนะคะ คำนี้ซีกวาปิงซาก็คือน้ำแตงโมปั่น นะคะ หรือถ้าเราจะเอามาใช้ทางนี้นะคะเป็นน้ำแตงโมธรรมดาทั่วๆไปนะคะก็เป็น ซีกวาตามด้วยคำว่าจือนั่นเองนะคะแต่ฝั่งนี้เขาใช้เป็นปิงซาก็คือน้ำแตงโมปั่น นะคะ ยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะชาวเมยชาวเมยก็คือสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่ ตามด้วยคำว่าปิงซาก็คือปั่นนะคะชาวเมยปิงซานะคะก็คือสตรอเบอรี่ปั่นหรือว่าน้ำสตรอเบอรี่ปั่นนั่นเองนะคะถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น น้ำมะพร้าวปั่นล่ะเราก็ใช้คำว่า เยจือตามด้วยคำว่าปิงซา เยจือปิงซาแบบนี้นะคะ สามารถนำคำศัพท์ผลไม้เนี่ยมาบวกกับคำว่าจือที่แปลว่าน้ำผลไม้ทั่วๆไปหรือ ปิงซาที่แปลว่าปั่นได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูเครื่องดื่มร้อนแล้วก็เครื่องดื่มเย็นกันบ้างนะคะเรามาดูเครื่องดื่มร้อนกันก่อนนะคะคำว่าร้อน เร่อเร่อนะคะ ส่วนคำนี้เขอเขอ โกโก้นะคะที่เราอ่านไปก่อนหน้านี้นะคะแค่เราเติมคำว่าร้อน นะคะเร่อเขอเขอก็คือโกโก้ร้อนนะคะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ热巧克力热巧克力巧克力ก็คือช็อกโกแลตนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อนำมารวมกันก็เป็นช็อกโกแลตร้อนนะคะเรามาดูทางขวานะคะเครื่องดื่มเย็นกันบ้าง 冰可可冰可可โกโก้เย็นนะคะเพราะคำว่า 冰 เนี่ยเกี่ยวกับเย็นเกี่ยวกับน้ำแข็งนะคะแต่เด็กๆจำได้ไหมคะว่าสไลด์ก่อนหน้านี้นะคะเรามีโกโก้ปั่นใช่ไหมคะก็จะเป็นอะไรเอ่ย 冰沙 นะคะที่แปลว่าปั่นนั่นเองนะคะถ้าปั่นเราก็เป็น可可ตามด้วยคำว่า 冰沙 ด้านหลังที่แปลว่าปั่นนะคะแต่ถ้าเป็นเย็นเราจะใช้คำว่าร้อนกับเย็นเนี่ยเราจะไว้ด้านหน้าคำศัพท์คำนั้นเสมอนะคะ热可可โกโก้ร้อน 冰可可โกโก้เย็นแต่ถ้าเป็นปั่นแบบสไลด์เมื่อก่อนหน้านี้นะคะคำว่าปั่น 冰沙 จะต้องไปอยู่ด้านหลังนะคะอีกสักคำหนึ่งนะคะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ 冰巧克力冰巧克力冰 ก็คือเย็นนะคะ 冰巧克力 ก็คือช็อกโกแลตเย็นนะคะเด็กๆลองกด pause แล้วก็ลองสังเกตดูนะคะว่าคำศัพท์ตัวไหนมันต่างกันยังไงอะไรแบบนี้นะคะเพิ่มข้างหน้าหรือเติมข้างหลังนะคะเรามาดูตัวอย่างบทสนทนานะคะเป็นแบบง่ายๆแต่ว่าจริงๆแล้วบทนี้เราชื่อตั้งใจไว้ว่าจะให้เป็นการซื้อขายเป็นขวดหรือว่าเป็นแก้วนะคะสำหรับหมวดเครื่องดื่มนะคะแต่วันนี้ขอเป็นประโยคถามตอบแบบง่ายๆก่อนนะคะยังไม่ไปถึงการซื้อขายนะคะเรามาดู A สมมุติว่าบรรทัดบนเป็น A นะคะด้านล่างเป็น B นะคะ你想喝什么饮料你想喝什么饮料คำว่าเสียงเดี๋ยวชูวงให้นะคะเสียงก็แปลว่าอยากคำว่าเสียงคำเดียวเนี่ยแปลว่าคิดถึงก็ได้นะคะเคยบอกไปหลายครั้งอยู่จำได้ไหมเอ่ย你想喝แปลตรงตัวเลยนะคะคุณอยากดื่ม什么饮料นะคะคำนี้นะคะ饮料ก็คือเครื่องดื่มนั่นเองซื้อเคยบอกแล้วนะคะว่าคำว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวแบ่งให้นะคะคำว่าอะไรจะอยู่ด้านหน้าคำศัพท์เสมออย่างเช่น什么饮料เครื่องดื่มอะไร什么动物สัตว์อะไร什么颜色สีอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้มีการสลับไวยากรณ์ด้านหลังอยู่เล็กน้อยนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ你想喝什么饮料คุณอยากดื่มเครื่องดื่มอะไรนะคะ B ตอบว่า我想喝冰可可我想喝冰可可ฉันอยากดื่มนะคะคำว่าอยาก ฉันอยากดื่มโกโก้เย็น อันนี้ไม่มีการสลับไวยากรณ์ใดๆ ตามตัวเป๊ะๆเลยนะคะ我想喝冰可可ฉันอยากดื่มโกโก้เย็นนะคะ อีกสักหนึ่งครั้งนะคะ A 你想喝什么饮料คุณอยากดื่มเครื่องดื่มอะไร B ตอบว่า我想喝冰可可ฉันอยากดื่มโกโก้เย็น ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นคำอื่นนะคะ我想喝酸奶ฉันต้องการดื่มนมเปรี้ยว หรือ我想喝啤酒ฉันอยากดื่มเบียร์ หรืออื่นๆก็ได้นะคะ เปลี่ยนแค่คำศัพท์ด้านล่างเล็กน้อยเท่านั้นเองสำหรับบทสนทนานี้นะคะ ขอมอบเป็นการบ้านนะคะ แต่งบทสนทนาพร้อมแปลความหมาย สองข้อลงในสมุดคัดจีน ทำแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นับเป็นหนึ่งข้อนะคะ ให้ทำสองข้อเหมือนกับที่เด็กๆเคยทำนะคะ เป็นปกติอยู่แล้วเนาะสำหรับงานนะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปแล้วก็ส่งงานใน Schoolbright นะคะ งานชิ้นนี้จะเป็นงานชิ้นแรกนะคะ ที่เราจะเริ่มขยับนะคะ ไปใช้ใน Schoolbright นะคะ ถ้าเด็กๆยังเข้า Schoolbright ไม่เป็นนะคะ ทักมาสอบถามที่กลุ่มส่วนตัวได้นะคะ เรามีกลุ่มกันอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวซูจะส่งคลิปให้นะคะ แต่ถ้าเข้าใจกระบวนการใช้งานแล้วก็ส่งงานได้เลยนะคะสำหรับค่าภาษาจีนวันนี้นะคะ เราซื้อก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ你们再见บ๊ายบาย。